อ่า นี่เราจะมารีวิวนะฮะ อาคารจอดรถนะครับ เป็นอาคารจอดรถเป็นรถรางนะฮะ มีสองตัวนะฮะ อ่า มีสองอาคารตัวนี้จะมีลิฟต์ด้วยนะครับ แล้วก็ที่จอดรถนะครับ ซึ่งสองตัวนี้นะ เดี๋ยวพี่มิวสิกจะมาต่อประกอบให้มันติดกันนะครับ แล้วก็จะเอารถมาขับวุ้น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 
อันนี้ด้วยก็เปิดได้ด้วยนี่
ใช่ ตู
อันนี้ก็เปิดได้ นี่
ว้าว
แล้วก็ปิดเลย
มีที่จอดฮอด้วยนะฮะ ข้างบนนี้ โอ้
อันนี้มีเครื่องเครื่องขบวน มีเฮลิคอปเตอร์
โอเค เดี๋ยวเราจะเอารถมา เล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ
อันนี้มันมัน มัน มันมัน
ซ้ำ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยววันนี้พี่มิวสิกจะมารีวิว ของเล่นชิ้นใหม่ของพี่มิวสิกนะครับ อ่าป๊าสั่งมานะครับ เป็นของญี่ปุ่นนะฮะ ของมือสองนะฮะ อ่า ซึ่งเป็น เป็นอะไรบ้างพี่สิกมา พาเพื่อนไปดูเร็ว อืม โอ้โห นี่นะครับ
จะมีอุโมงค์แล้วก็มีอุโมงค์อีกนี่
โอ้ มีอุโมงค์นะครับ แล้วก็มีรถนะ โอ้โห รถยี่สิบคันเลยนะครับป๊าซื้อมาให้
แล้วก็อันนี้ มี
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
สองสาม
มี
สี่
ที่จอดรถเหมือนกันเลย
ที่อันนับแล้ว
โอเค อ่ะ ตัวนี้นะ จริงๆแล้วมันเล่นแบบ มัน มันจะปล่อยให้เขาวิ่งขึ้นวิ่งลงวนไปได้ แล้วก็ไอชิ้นนี้นะครับ มันสามารถ เป็นลิฟต์นะ เป็นลิฟต์ขึ้นไปจอดชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม เห็นไหม เออ
จะใส่ชั้นชั้นหนึ่ง
ตัวนี้จะมีมอเตอร์นะ ใส่ถ่านได้ด้วยนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็น เป็นอะไรครับพี่เมสิก ตรงนี้เป็นอะไร
เป็น ชั้นหนึ่ง
โอ้ยชั้นใต้ดินนะครับ
เอารถมาแข่งได้
โอ้ย ชั้นใต้ดิน
แล้วก็อันนี้คนนั่งได้
มีคนนั่งตรงนี้ได้ด้วยเหรอครับ
คน นั่งได้แล้วก็ขับรถ
โอ้ เวลาเอารถมาจอดใช่ไหม แล้วก็นั่งกิน เฟรนช์ฟรายใช่ไหมครับ เอ
มันคือ
๊
มีปั๊ม
รถขับ
อะไรนะครับ
มันคือรถขับ มัน
มีปั๊มน้ำมันด้วย
มันไม่มีครัว
ปั๊มน้ำมัน
นี่อันนี้คือครัว
ตรงนี้ โอ้ย ปั๊มน้ำมัน ตรงนี้ครับ เวลารถน้ำมันหมดก็จะมาเติมน้ำมันตรงนี้นะครับ จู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 
แล้วก็เสร็จแล้ว
โอเคตัวนี้จะเป็นส่วนของอาคารจอดรถนะครับ
แล้วก็มาตก
จะมีชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสามนะครับ
แล้วก็ชั้นล่าง
อ่าชั้นสี่นะครับ
อันนี้ชั้นสี่
อันนี้หนึ่ง
อันนี้เป็นที่จอดเฮลิคอปเตอร์
ที่จอดเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมครับพี่มิวสิก
ใช่ที่หมุนหมุนหมุนแล้วก็รถมันจะสไลด์มา
โอเค ตรงนี้จะเป็น ลิฟต์นะครับ ลิฟต์เอาไว้ ให้รถขึ้นไปนะครับ รถขึ้นลิฟต์
แล้วก็รถจะลง
อ๋อลงมาแล้วก็จอดใช่ไหมครับ
หมุนอย่างนี้
โอ้มีมอเตอร์ด้วยนะตัวนี้จะมีใส่ถ่านได้นะ
แล้วก็มีไอด้วยแงบแงบ
อ่าเปิดปิดได้นะฮะ มิวสิกจะเป็นคนบังคับนะครับ
อันนี้ก็
อ่ามาส่วนตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็จะเปิดได้จะเป็นตัวบันไดเลื่อนนะฮะเอาไว้ส่งนะฮะ
นี่
อันไม่เป็นต้นไม้เลื่อน
บันไดเลื่อนสองชั้นนะโอ้โห
อัน
โอเค งั้นเดี๋ยว
แล้วก็มีต้นไม้ด้วย
มีต้นไม้ด้วยอ่ะต่อเลยประกอบเดี๋ยวเราจะให้เด็กๆประกอบนะครับเดี๋ยวให้พี่แอมประกอบให้พี่มิวสิกครับเดี๋ยวมันจะต่อกันได้
นี่นะคะก็จะมี
นี่มีชิ้นส่วนนะครับ
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
พัด โอเค
แล้วก็มีอันนี้ด้วยไอ้
ประกอบครับ ใส่สะพานเข้าไปครับ
นี่ก็ต้องนะเที่ยวแล้ว ป๊าป๊า
โอ้
รถรถตีลงมาวิ่งเด็กเลย
โอ้ยเรียบร้อยไหน โอ้ว้าวพี่มิวสิกเล่นให้เพื่อนดูหน่อย
โอเค
วุ้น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 นะครับ
มาสิมาเลือกรถเลย
ใหญ่มากเลยครับ
มาสิมาอยู่ข้างหลัง มาสวิตครับ
โอ้มิวสิกเปิดสวิตช์เรียบร้อยแล้วครับมิวสิกเอารถมาครับ
มีรถปลาฉลามด้วย
ปึ๊บปล่อยไปแล้วหนึ่งคันครับ
เลย
วุ้นวุ้นวุ้นรถขึ้นลิฟต์ไปแล้วขึ้นลิฟต์ไปแล้ววุ้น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 โอ้โหนี่นะครับก็จะทำการลำเลียงส่งรถขึ้นไปครับ อือนะครับพอขึ้นลิฟต์ไปนะครับ
นี่มิโซเย่
อื
มาแล
อ้
ว
โอ้
ก็จอดรถ
รถก็จะไปปื๊ดจอด
อันนี้ขึ้นได้
อันไหนครับโอเค
อันนี้รถอะไรเปิดไปเลย
อ่า
อันนี้จอด ระหว่างสีส้ม ไม่เอาต้องจอด
รถก็จะไหลลงไปนะครับปืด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 
ไป
เอารถพี่มิวสิกขึ้นลิฟต์มาแล้ว
รถพี่มิวสิกอยู่ชั้นล่างสุด มีรถ
ไป
สไปเดอร์แมนด้วย
บุญบุญเป็นไปปุ๊บบุญ
ไป
ไหน พอเสร็จจากตรงนี้นะครับเราก็จะปล่อย
นี่ป๊าป๊าไป
อ่า พอขึ้นมาแล้วก็มาจอดรถนะครับเดี๋ยวมันจะมีวนลงไปด้วยนะฮะเด็กๆครับดูนะครับ
ก็มีชั้นล่าง
ใช่เราจะปล่อยงอน ลงมาแล้วครับลงมาแล้วครับลงมาแล้วครับโอ้โหไปรอคิวขึ้นลิฟต์ปุ๊บอ๋อเราก็จะออกมาช่องนี้นะครับ
เป็น
ออกมายัง โอ้ยไม่ได้คันนี้ติดคันนี้ติด ปิดสต็อปกันนะครับ อ่าไปแล้วไปแล้ว
นี่
อูนแล้วขึ้นไปตรงนู้นต่ออ
ด้วย
ู
ไปเลย
น ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปแล้ว
อ่าขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วโอ้โห ฟิสิกส์มันไม่ไหลมาคันนั้นมันใหญ่ ช่วยหน่อย เอ มาแล้วลงอุโมงค์โอ้โหข้ามสะพาน แล้วก็จะวนลงมาตรงนี้นะครับเข้าลิฟต์นะครับแต่ว่าคันนี้มันใหญ่ไปครับ คันนี้มันใหญ่ไปเราต้องรอก่อน
อ้าวจริงๆไม่ได้ใหญ่แต่ว่ามัน ไอตัวอันนี้มันหมุนเร็วมันก็เลยขึ้นไม่ได้
อ่า
พูดอันนี้
เดี๋ยวเราเปิดนะเดี๋ยวเปิด
แล้ว
เห็นไหมมันจะไล่ขึ้นทีละคันเลยเห็นไหม
ป๊าป้าค่ะอันนี้คือที่โชว์รถเดี๋ยวเรากลับไปเลย
อ น
มีที่โชว์รถด้วย
ป๊าป๊าคันนี้ครับ
น ไหนครับ
อันนี้
โอเค
เออที่โชว์รถ้
โอ นะฮะ
ไปเลย
ไปแล้ว
โอ้โห
คันนี้ไปเร็ว
รถพิสมิวสิกเยอะมากครับ รถเด็กๆเยอะมาก
คันนี้ครับ
มี คันไหนบ้างครับ
คันนี้
นี่รถ
รถ
น่าจะประมาณยี่สิบคันได้นะ
นี่มันมันจอดได้มัน
ยี่สิบ อ่าค่ะดูคันนี้
ขึ้นลิฟต์แล้วครับ ไปแล้วครับฉลามไปแล้วครับ
คันนี้ไปเร็วมาก
ฉลามไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับโอ้โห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 หมุนครับหมุนเข้าอุโมงค์ครับ
ขนาดไปต่อ โอ้โห
ขึ้นสะพานโอ้โหลงไปครับโอ้โหคันนี้ไปไม่ติดเลยครับฉลิวฉลิวโอ้โหรอครับรอขึ้นลิฟต์ โอ้โหคันนี้ไปได้สวยงามมาก
นี่ นะ
ไปได้อย่างสวยงามมาก โอ้โห
ติดรอดูตรงนี้
โอ้
นี่รถซับปากเล่น
อ๋อโอ้โห เจอไม้กั้นครับด่านตรวจไม้กั้นด่านตรวจนะครับ แล้วนะก็ขึ้นมาโชว์เป็นโมเดลอยู่ข้างบนนะฮะ มีใครจะซื้อคันนี้ไหมครับ โอ้มีรถติดมีรถติดมีรถติด
คันนี้พี่แอมบอกหลายรอบ้แล้วพี่สิก
โอ เอาน้ำน้องหน่อยเร็วโอ้โหเอาวางวางวางโอเค
พี่แอมบอกพี่สิกแล้วไงรถส้มตำพี่สิกมันขึ้นไม่ได้
อ่าโมเดลฉลามนะรถฉลามนะครับ โอ้สวยมากเลยครับรถคันนี้ว่าไงครับ
ป๊าป๊าค่ะเกิด
ไอ้คนนึงขับได้
ไหน
ได้เหมือนกันข้างหน้าไง
ป๊าป๊าค่ะ
โอ้ ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับโอ้โห
แล้วไปดู
เราไปดูตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นนะครับ รถเกิดอุบัติเหตุครับมีรถเกิดอุบัติเหตุครับเดี๋ยวเราต้องช่วยมดอุบัติเหตุอันไปแล้วครับ
รถโมเดล มาแล้วต้องไปนะ
โอ้โหลำเลียงกันไปครับโอ้โห ไปที่หกคันนะครับหกคันนะครับมีสีขาวสีแดงนะครับสีส้มสีชมพูนะฮะ
วนต่อก็ได้
แล้วก็สีแดงอีกคันหนึ่งนะครับ
มาคะ
ไปแล้วครับโอ้
เอาติด
โหลำเลียงขึ้นไปแล้วครับรถไอออนแมนโอ้ยรถคันนั้นถอยตก โอ้ยแต่ขึ้นเอ้ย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 ตกลงมา โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหไปเยอะเกินไปการจราจรติดขัด การจราจรติดขัดพี่มีพี่มีสิทธิ์เลียงไว้ยังครับ
ไม่ยอม มันมันจำมันสองอันเลย
ไหนครับ
อันเนี้ย
ไหน
เนี่ย
โอ้
เย้เย้ป้าค่ะหนูจะเอารถคันนี้มาให้ดูพี่สิ
โอ้ พี่มิ อ่าจอดเลยพี่แอมจอดลงอาคารเรียบร้อยพี่มิสิกกับรถมาเติมน้ำมันเร็ว ไหนรถเอาไปโอ้รถเข้าไปอยู่ชั้นใต้ดินแล้วรถเขาพี่มิสิกกดอ่าพี่มิสิกกด
โอ้
ว้าว มันก็จะแข่งกันนะครับ
ป๊าป๊าคะ ของพี่สีคันอื่น
โอ้
อันนี้มันของเล่นเด็ก
รถตู้คันสีดำมาก
ให้พี่มิสิกปล่อยสองคันแข่งกันใหม่ที่พี่มิสิก เอาเข้าไปในกล่องนี้เร็ว อ่ะมิสิกเอารถมา เอามาสองคันแล้วก็เข้าไปในชั้นใต้ดินเร็ว โอเค เอาไปหนึ่งคันแล้วครับ เอามาอีกคันหนึ่งครับ โอเคครับอ่าปิดฝา ปึ๊บโอเคเดี๋ยวพี่มิสิกจะทำการเปิดนะครับ โอ้ โห
นี่
มิสิกเอาใหม่
เนี่ย
มิสิกเอาใหม่ครับเอาไปจอดชั้นใต้ดินใหม่ครับเดี๋ยวให้มันแข่งกันครับ
โอเค
ปึ๊บโอ้โหยัดเข้าไปแล้วครับ
จะไม่รู้
ป๊าป๊าค่ะแล้วคันนี้น้ำมันหมด
เลยครับ
ที่ขายได้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวปล่อยชั้นใต้ดินก่อน
อันนี้มันมันแบตหมด
รถคันนี้น้ำมันหมด
อ้าว ใส่ชั้นใต้ดินให้เรียบร้อย ปุ๊บ
ที่เอารถออกมาก่อนแป๊บนึงหนึ่งสองสาม
เอาวิธีกับรถไปเติมน้ำมัน
เอาไว้ก่อนที่เราเอาเข้าไป
พี่
พี่อ้วนเติมน้ำมันแล้วฟูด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 เรียบร้อยมิสิกเติมน้ำมันมั้งครับ อ๋อมิสิกจอดรถชั้นใต้ดินอยู่
ตืดเต็มแล้ว
นี่มีชั้นใต้ดินนะครับเดี๋ยวมิสิกจะทำการปล่อยก่อน
ชนะ
โอ้พี่สิกเติมน้ำมันยัง เติมน้ำมันรถด้วยครับ จูดจูดเรียบร้อยครับ เอาโหแก๊สโซฮอล์เต็มถังครับจูดจูด เรียบร้อยไปแล้วครับ โอ้โห
โอ้โห ถอยหลัง
โอ้ยถอยหลังรถถอยหลัง รถถอยหลัง เอ้ย
เอ้าติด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 
ถอยหลังถอยหลัง ไม่ได้ไม่ได้เอาออกมาก่อนครับ
ของฉันน่ะ
อื
อันนี้ก็เข้าไม่ได้
ม ขึ้นลิฟต์ไปแล้ว
อันนั้นเข้าไม่ได้
คันใหญ่เข้าไม่ได้ใช่ ใช่มันใหญ่มันเข้าไม่ได้
ด้วย อันใหญ่มันมีมือด้วย
โอ
อันใหญ่มันมีมือด้วย
้ อะไรนะลูก
อันใหญ่มันมีแขน
มีไอพ่น ใช่มันเป็นไอออนแมน โอ้
จะไป
อืม โอ้มาแล้วครับฉลามมาแล้วมันก็จะวนอยู่อย่างนี้นะครับเด็กๆครับอ่า เห็นไหมเห็นไหมฉลามวิ่งไปแล้ววูน วูนปุ๊บเดี๋ยวมันจะลอยเองอ่าอัตโนมัติ เป็นไงล่ะอัตโนมัติเลยเห็นไหมครับ โอ้รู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 ้
เราจะไป
โอ้ยมีคนมา
เราจะกลับบ้านแล้ว
ป๊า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 ตรงนี้มีข้างหลังมีที่ขนของด้วย
มีที่ขนของด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขนสินค้าคลังสินค้าอยู่ข้างล่างนะครับ ดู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 ยกของนะครับ
ไปเลย
ไอ้ มีสิกเอารถมาใส่ของเร็วรถกระบะอยู่ไหนครับ
นี่ เธอคันไทย
มันไม่ใช่รถกระบะ ดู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 ยกของเรียบร้อยไปเอาไปส่งครับ เอาไปส่งแล้วครับ โอ้ไปส่ง ไปส่งอะไร
คอยไปเอานู่นน่ะร้านซุปเปอร์มาร์เก็ต
ฮะ <laughs>
ป๊าป้าขาตรงนี้เขามีให้จ่ายตังค์ตอนเข้าด้วย
ใช่อันนี้เป็นด่านตรวจด่านตรวจ
การตรวจ
อื ม
ตรงนี้ก็จะมีร้านซุปเปอร์มาร์เก็ต
โอ้โหมีร้านซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะครับ สนุกสนานกันไปเลยครับเด็กๆครับ
เป็น
รกเยอะมาก ใช่ไหมครับ
ปิดไปไม่ค่ะมีเสียงดัง
โอ้โห กระจายเลย
เอาไปเอาร้านนู้นนะ
ลิฟต์ยังทำงานอยู่นะครับ แยกแล้วครับ อ่าแยกออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ก็จะเป็น
สามารถแยกอาคารจอดรถได้แล้วก็ ตัว รางบันไดเลื่อนออกมาได้นะครับแล้วก็ จะมีทางเข้านะสะพานทางขึ้นนะครับแล้วก็ทางลง อ่า
แล้วก็มีไม้กั้นว่าจะไปทางวนหันไปหรือว่าจะ
ใช่
ไปเลยแล้วก็ทางนี้ก็จะมีทางไปจอด
ใช่
จอดรถได้สองอัน
ตรงไหนครับ ตรงนี้จอดรถได้จอดให้ดูหน่อยครับจอดให้ดูหน่อย อ๋อ
เหมือนเวลามาชมวิว
โอเคตรงนี้จอดได้สองคันสามคันเลยนะป๊าป๊าว่า
มาชมวิว
ใช่
อันนี้ด้วย
โอเคโห ตรงนี้จอดรถนะครับจอดให้เรียบร้อยจอดรถให้เรียบร้อย อ่า
เปิดทาง
เดี๋ยวเราจะจอดรถให้เรียบร้อยนะครับเอามาจอดใส่ในอาคารให้เรียบร้อยเร็วๆให้มันเข้าช่องเร็วพี่มิวสิกครับ แต่อาคารนี้ล่ะลูก อ่าโอ้ตรงนี้ยังมีที่จอดอีกนะครับมิวสิกจอดให้ครบ พี่ฉลามจอด
ป๊า แล้วตัว
โอเค ตรงนี้จอดครบแล้วนะครับมิวสิกจอดให้ครบแล้วครับมิวสิกตรงนู้นน่ะ
รอคันนี้
มิวสิกตรงเนี้ย
ตรงนี้เป็นในร่มด้วย
ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
ชั้นสี่ด้วย
ชั้นสามแล้วก็ชั้นสี่
เย้
แล้วก็ตรงนี้ด้วย
โอ้ยพุ่งออกมาสองคัน ไปเอาไปจอดให้เรียบร้อยครับ
จะมาจอดตรงนี้ให้หมดเลย
เอาไปจอดเข้าอาคารให้รถจอดเต็มอาคารครับ
อาคาร
จอดอาคารจอดรถนะครับ
ป๊าป๊า
โย้ยมีโชว์ด้วยหนึ่งคันนะครับตรูนโอเค เสร็จเรียบร้อยสวยงามฮะนี่มิวสิกเขาเล่นได้ทั้งวันเลยนะครับคลิปนี้
เอาไปจอดชั้นล่าง
ของเล่นชุดนี้นะฮะชอบมากก็คือรถ
ป๊าป๊าฉลาด
อ่า
แล้วก็อีกสองคันเข้าไปใน
โอเค เดี๋ยวให้มิวสิกเล่นต่อนะครับสนุกสนานกันไปสำหรับคลิปนี้รีวิวรถนะครับอาคารจอดรถนะฮะ อ่าอาคารลิฟต์จอดรถ
แล้วก็มีรถเหล็กฮอตวี
ก็จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ให้มิวสิกด้วยนะครับอ่าคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อาคารจอด
เด็กๆ